สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาผัดผักรวมน้ำมันหอยนะคะ ผักรวมน้ำมันหอยใส่เห็ดฟางด้วย ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีผักที่เราจะผัดนี่ค่ะผัดน้ำมันหอย แล้วก็กระเทียม กระเทียมนี่ไม่สับละเอียดนะคะ แค่บุบนะคะ ใส่กระเทียมประมาณนี้นะคะ มาทำกันเลย อันนี้แม่เนียมก็ติดเตาไว้แล้วนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ใช้ไฟกลาง น้ำมันลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงก็มีน้ำมันหอยน้ำตาลทรายนะคะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนกระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมนี้เราบุบเอานะคะ เราบุบเอา ให้กระเทียมหอมค่ะ ให้กระเทียมหอมนะคะ กระเทียมหอมเราผักลงไปค่ะ ผัดค่ะ ผัดใส่กระเทียมใส่น้ำมันก่อนนะคะ เติมน้ำขลุกขลิกค่ะ เติมน้ำขลุกขลิกนะคะ เติมน้ำขลุกขลิก ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอย น้ำมันหอยสอง สองช้อนโต๊ะนะคะ สองช้อนโต๊ะ มันหอยสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว สองหยดสามหยดได้นะคะ ฝาเขียว สองสามหยดได้ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงได้นะคะ ใช้ไฟแรงจากไฟกลางปรับมาเป็นไฟแรงได้เลยค่ะ ให้มันเดือดนิดนึงนะคะ ผักรวมวันนี้ที่แม่เนียมใช้ก็มีบรอกโคลี ดอกกะหล่ำ แครอท เห็ดฟาง เห็ดหูหนูนะคะ ใครจะใช้ผักอะไรรวมก็ได้นะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกเวลาเราทานกับข้าวสวยจะได้มีน้ำราดได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ ให้เดือดนิดนึง พริกไทยลงหน่อยนึง ประมาณปลายช้อนชานะคะ ปลายช้อนชา ชิมค่ะ อร่อยแล้วนะคะสำหรับแม่เนียม เขาต้องการให้มันมีน้ำนิดนึงนะคะ เวลาเวลาเราทานกับข้าวสวยจะได้มีน้ำราดนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็ได้ที่แล้วปิดไฟค่ะ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟ ตักเสิร์ฟค่ะ ง่ายๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหม ผัดผักรวมน้ำมันหอยค่ะ ใส่เห็ดฟางด้วย โอเคนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้กับแม่เนียมนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ